สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากของพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ผมหวีนะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็พกพาได้ง่ายนะครับ เป็นพิมพ์กระทัดรัดนะครับ ถือว่าพกพาไปไหนก็สะดวกนะครับ ใส่ในกระเป๋ากางเกงอย่างนี้นะครับ สะดวกนะครับ ส่วนมากจุดตำหนิของแม่พิมพ์ถ้าเป็นพิมพ์ลึกๆนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงที่ขีดหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับ รอยขีดลงมานะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ได้ลงรักเก่าไว้นะครับ คนโบราณลงไว้นะฮะคุณผู้ชมเพื่ออนุรักษ์นะครับ แล้วก็คางนี่นะเห็นไหมครับ คางตรงนี้จะแตกนะครับ คุณผู้ชม เห็นไหมครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเขานะครับ เป็นพิมพ์ผมหวีนะครับ ผมหวีลงมาอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ด้านในนะเนื้อดินเขาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกทีนะครับ ซูมหมดแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ความสวยก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชม นะครับ เนื้อหาเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับคุณผู้ชม ทีนี้นะฮะ ซื้อในวงการก็บางทีก็ต้องดูจุดตำหนิเป็นหลักนะครับคุณผู้ชม ของดีอยุธยานะครับ ค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวนี้ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่พิมพ์นี้ก็น่าจะสร้างเยอะพอสมควรอยู่นะครับ เล่นหากันยังไม่แพงอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ยังหาได้อยู่นะฮะ นะครับ เป็นพิมพ์กระทัดรัดนะฮะ เหมาะสำหรับนำไปใช้พกพาได้สะดวก นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยนำมาไลฟ์ให้ชมนะครับ นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ